ในงานดอง
สิเผายังหนู
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ไป แม่ใหญ่ฮะก็มาจักโมงเลยนะ
มาแต่ปักศอกกันเลยมาได้
บ่ มึงดูมือฮะก็ซอยซีนแล้ว
มาแต่ปักศอก
ล้างมือแล้วนี่
ยัง
เดี๋ยวจะบุละเพื่อน
ซอยซีนงัวสามโต
นี่เจะของงานนี่นี่นี่
บอก
แขกพี่น้องแขก VIP
พี่น้องเอ้ยอากามาจ้า
บุกครัวแล้วร้อย
บอก หาก่อนนาง
ไปล้างเคียงมึงนะ
ที่นู้นล่างเกียง
สุพนฮากะมา
อันนี้ไง
ซอยซีนพี่น้องเอ้ยหากันแล้ว งัวสามโต
แต่เกียงยังบ่มีให้นู้นล่าง
หุ่นอยู่หลังพู พักทางน่ะ
กินชิ้นกับอยากได้พี่น้อง อยากเล่นพลา
หึ
แห้งหกคำกินนี่แห้งหกคำ เออมือกินนี่แห้งหาคำแต่ว่าไล่วันที่มันบ่ถือมันไล่วันที่30ไล่วันที่1มันบ่ถือสิ
อืม พี่ฮะมาพี่ตั้งนะ มานั่งสักโต๊ะ
ทางไหนเดี๋ยวนี้ มาทางไหน
อือ หมูมอ พี่เอามาโต๊ะพี่ฮัม ตั้งนะ เขาเจ้าเผานางขุนนางอันนี้พี่น้องเอ้ยตอนอัน ทัวซีนนะบ่ได้ถ่ายเพราะว่าเขาเจ้าเปิดเพลง โอ้อยู่หลังบ้าน เขาจะเปิดเพลงเขาก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป โอ้ ครัวซีนเลยอยู่เต้น
บอกผิดคนซะแล้วบ่บอกเจมุกวะ
ท่านยังบริกินเบียร์วะ
โอ้ขยานเธอแล้วแต่ว่า
<laughs>
แล้ว ใส่บาตรทานนะครู
ซอยกันพี่น้องเอ้ย ซุมเฮานะซอยซี้น ซอยเนื้อดิบ แล้วก็แล้วทางนี้เขาเจ้าซอยแบบเครื่องในมัน ลวกแล้วก็เอามาซอยไว้ใส่ลาบซี้น
มา
โทรศัพท์มาปั๊มน้ำอยู่กับบ่เห็นโทรของเฮาเลย
ฮะ
โทรศัพท์เฮาเหี่ย
หือ
เอา ตอนไหนน่ะ
เขาเข้าห้องน้ำบางหนึ่งค่ะ โทรศัพท์
โทรศัพท์เหี่ยว่าซั่นพี่น้อง
ยังเห็นไปว่าเงินอยู่ใส่ของชงอยู่ เขาไปลักมาเขาไปลักมา
ผมสิเอา
ล่าสุดโทรศัพท์เหี่ย
เงินอยู่ในห้องเงิน 4,000 บาท เงิน 4,000
ทั้งกระเป๋า
หึ
ทั้งกระเป๋านะ
บ่ กระเป๋าก็เหี่ยบ่ได้ยาย
เงินข่อยเหี่ย 4,000 อยู่ในห้องน้ำนะ
เงินเหี่ย 4,000
เอออยู่ในโทรศัพท์ข่อย
เออมันเจ้าใส่เคสโทรศัพท์ไว้ หากโทรศัพท์กับท่านเห็น หัว
โทรศัพท์ โทรศัพท์ไผของเฮานี่ไว้ในห้องน้ำโบแล้วเฮาก็แล่นออกมา
ล่าสุดพี่น้องโทรศัพท์เหี่ย
นั่นเด้น่ะ
ฮะ
น้ำพ่ออีลอยพ่อไอ้นี่
โอ้ย
จนเพิ่นสั่น
มันไทยมันมาไทยโลกนั่นละไทยค่ะ
ตกใจแฮง นาล่าตาตาย
ถ้าเงินหน่อยเนาะเงิน 4,000 เราอะ เงิน 4,000
อย่างตาย
ขันเวลากูก็สิวะ สั่งให้เขาปิดเพลง เขากำลังเปิดตู้กินเบียร์ไปสั่งให้เขาปิด ขูดหนังงัวอันนี้พี่น้องเอ้ย ขูดหนังงัวไว้อัน หั่น ผสมลาบซี้นหรือว่าไว้ยำ มื้อแลงนี่ห้วยเขาเจ้าสิ เปิดตู้เต้นกินเบียร์มาจาก เดี๋ยวลงไปอาบน้ำมื้อแลงสิขึ้นมาใหม่ งัวสามโตวพี่น้องเอ้ย ลูกชายหละ ลูกชายหละเพิ่นแต่งงาน ขางัวสามโตว พากันซอยตั้งแต่บ่ายบ่ายหนึ่งบ่ายสอง หากันแล้ว
มาหากลับมานี่
เรียกมันนี่ก็คือสิว่ามีหยังหลายดอกมีแค่นี้แหละ
ครบอยู่บ่เลย
เพราะว่าเขาแล้วไปแล้ว
ยังครบบ่
เลย
<laughs> ห่วย
ยานมัน
โอ้ย
ช่วยจะให้จากมืออะไรค่ำแล้วอุ้ยช่วยแต่ว่าหมอนี่
โทรศัพท์เพิ่นเหีย
มันก็บอกอยู่นับเบิ่งตีมันว่า
อ่า
ให้มันอยู่
อ่าอ่าอ่า
แล้วเอาเงินในหลังในเขตมันบ่
โทรศัพท์เพิ่นเหีย
เออเอาไว้ในเขตมัน
ก็ลืม
เอากับเงินในเขต 4,000กันยังว่าจังหวะย้ายชันล้วนๆมานั่น
ถ้าเงิน 4,000 อ่ะ
อืม มันที่แต่ว่า
ฉันได้ฉันเอาไว้อันในกระเป๋าผัดหลานหลักหันเด้
อ่าอ่า ก็เลยใส่เคสโทรศัพท์
หลักคนละร้อย 200หลานก็ได้เพ้อบ่ได้ ร้อยบักที
อืม
คุณนายเพิ่นให้กับมาได้
คุณบอลซอยซีดนะแต่ว่าแล้วแล้ว
เล่นหลอกปันเอียงแล้ว มา มาก็ได้มันถูก อะไรมีนี่ว่า เมื่อว่าจะเอาได้บักพริกกูมึงน่ะ เก็บขายให้เขานี่ว่ะ
คุมือนี่เพิ่นอุ้ยรวยขายบักพริกได้
ข้างมันมืดเลย ฮะ
อืมคุมือนี่เพิ่นรวยขายบักพริกได้แต่ละมืออู้
รวยขายบักพริกว่าสั่นไทยแล้วคันว่ามันสิรวยแหละ
มันบ่มีเด้ขายกับบ่มีเด้ส่ง
ว่าสิลงมาหากับบ่ฮอด ร้านยันอายืมเงินมาโอ้ยว่าเห็ดบาปจะใครแหละสิยืมใครแหละแค่บ่เมื่อนี่บ่
เบิดหรือไปเบิดหรือยัง
มีเงินค่ารถเมื่อ
เอาปะมาเพียบ่
บ่เฮ็ดไปหายไปแล้วอีอันนั้นว่า ตกเหล็ก
อืม
หอมมาพักหอมมา
สุกเล็ก
เด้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  หอยลายก็นี่เด้
เอาละยันว่าบ่จะไข่ทางนี้ครับ
แล้วบาทนี้ผู้ใดก็ว่าวันที่10วันที่10เบิดบาท
อืม
ของเฮาว่าวันที่9วันที่6ก็สังฆทานเนาะ
อืมอืมอืม พี่นางให้คักเพิ่นไปบอกนะมื้อเดียวกับบุญเพิ่นว่า
น่ะ
<laughs> สิว่าแนวนั้นซั่นน่ะเอ้ย
ไม่เอาล่างกันนะ
อ่ะ
จักว่านะได้
เขาจังอันเขายาดอนจังขึ้นมาตี้มื้อน่ะ ก่อนสิฮอดบุญเด้ว่าสิขึ้นมาห่อข้าวต้มนะ
เออ เห็นอยู่อันกับย่าบุญมีล่ะ
เล่าขึ้นมากับแม่เฒ่า
เออ
คือมา
บุญมี
ข้อยก็ว่าอัน
เขาจะไปแต่เนาะไปจะไปทางใดไปเงินดองพุ่นแล้วเขาเฮ็ดหยังเนาะคิดว่า
เออ
ซุปบ่เฮ้ย
สิว่าแนวนั้นซั่นน่ะ ฮ้องว่ามื้อเดียวกับบุญ ปันมื้ออื่นมากับบุญหั้นเด้
เพราะว่าวันที่ 9ก็ว่าบ่แม่นวันที่ 10ไล่เรียบร้อยแล้วว่าซั่นข่อยเลยยาช้าข่อยก็
อ่า
เตียงบ่แพ้ ว่าได้กับวันที่ 10ว่าได้กับวันที่ 10 เออโตผู้น้อยบัดเตียงบ่แพ้ยาเลย
อ่า อ่า
ก็ไล่อยู่หันเลยมึงก็ได้
ขอว่าเอออัน อาบน้ำแล้วจังสิขึ้นมาว่ะ
ไล่กันวันที่ 10กันยังวะ
ไล่อะไรก็ได้
เออว่าว่าแน่คือที่
อ่ะ
10เอาที่ 10มันมือ7ค่ำเขาว่าบ่แม่น ข่อยก็เลยยาข่อยบ่แพ้
หมวยเขาสิบ่ถามมาวันที่10บ่ซะ
ของวันที่ 6น่ะ3เนาะโหย
อืม
ปัจจันวันที่ 10 ไปสิไป
อืมอืม
6ว่าแม่นนะ
อื ม
ก็แสดงว่าข่อยก็บ่ตกเลข บ่ตก ชื่ออยู่ไส เงินมีทบัน
ไป ท่านกินแต่พงเขาอ่าวนี่เขาบอกกินชีพแล้วเราบอก
เออ
แขก VIP มาแต่ละโมง
มาเจรถอยู่ไสว่ารถแจ็คอยู่ไส
เลือก
ทีมงานแม่ยายสอน
มาเอาไปฮอดหางไฟหางไฟ
ลูกชาย
เออ เอาซีมเบิ่งกูบ่ทันได้ซีมได้
แขนเป็นตาแสบนะวะ บ่ได้ใส่แบบบ่ได้ใส่เพียบ่
แซ่บบ่ ทันได้ซีมครับ
อันนี้เพียนี่นะ เพีย
บ่ขึ้นยังบ่
ใส่ปลาแดก
ทันรสชาติกูนะ
แบบบ่ได้ใส่เพียบ่ปะ
ใช่แล้วเหลือ
อืม
หึ
ราคาได้ค่ะ
จักเลย บ่ได้ละเลย ก็เอาเฮ้ย มา ตัวเขาผักนะชีพนะ อยู่กับตู้บ่ได้เลย
จนค่ำ เฮาก็สิได้เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ มาหาอาบน้ำขึ้นมาเล่นใหม่ก่อน